ละครชีวิตรักกระสือสายตอนที่10จากความเดิมตอนที่แล้วยุรนันท์กับเมนี่จำเป็นต้องกลับกรุงเทพด้วยกัน ระหว่างทางที่นั่งรถไป เขาก็บอกเธอขึ้น เมนี่ ผมจะแต่งงานกับสาย คุณรู้แล้วใช่ไหม รู้ค่ะ ทั้งที่เมนี่รักคุณมานานแล้ว แต่คุณก็ไม่เคยสนใจเมนี่เลย ผมขอโทษนะ แต่เรื่องของหัวใจมันบังคับกันไม่ได้ คุณเข้าใจผมนะเมนี่ ค่ะ เมนี่เข้าใจ เมนี่มีสปิริตพออยู่แล้ว ผู้ชายไม่ได้มีคนเดียวในโลกนี่คะ ขอบคุณมากนะที่เข้าใจ ผมเชื่อว่าวันหนึ่งคุณจะต้องได้เจอผู้ชายที่ดีกว่าผม ค่ะ เมนี่ก็เชื่อแบบนั้น แล้วเมนี่ก็เจอแล้ว เมนี่ไม่ปล่อยเขาไปให้ใครหรอก เมนี่ยิ้มร้าย เพราะคนที่เธอเจอก็คือเขานั่นแหละ ไม่ใช่ใครอื่นหรอก ทางด้านซ้ายก็อยู่ในอาการเศร้าๆซึมๆ เมื่อยุรนันท์กลับกรุงเทพไปแล้ว พร้อมๆกับที่อาการของยายแม้นทรุดลง หญิงสาวตกใจมาก ไม่คิดว่าอยู่ๆ อาการที่ทำท่าจะดีขึ้นของยายแม้นกลับแย่ลงไปอีก ยาย เป็นอะไรไปจ๊ะ ทำไมปวดท้องขึ้นมาอีก ยายอาการดีขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะ ไม่เป็นไร ยายจะอดทน ยายจะอดทนสายเอ้ย โอ้ย ปวด ปวดเหลือเกิน โธ่ ยายจ๋า ไม่มีทางอื่นที่สายจะช่วยยายได้เลยหรือจ๊ะ นอกจากที่สายจะยอมเป็นทายาทกระสือให้กับยายนะจ๊ะ ไม่มีหรอก ช่างมันเถอะ มันคงเป็นกรรมเป็นเวรของยาย ยายก็ขอชดใช้มันคนเดียว โอ้ย ปวด ปวดเหลือเกิน อ้อ ยายแมนทำท่าเหมือนจะขาดใจตาย แกถึงกับสลบฟุบไปด้วยความทรมาน หญิงสาวตกใจมาก ร้องไห้โฮด้วยความหวาดกลัว ยิ่งเห็นยายทรมานก็ยิ่งเสียใจ ยายแม้นดูแลเธอมาเป็นอย่างดี ยอมเป็นกระสือก็เพราะเธอ เธอจะเห็นแก่ตัว ปล่อยให้ยายทรมานแบบนี้นะหรือ ยายจ๋า สายตัดสินใจแล้ว สายจะปลดปล่อยยายจากความทรมานเองจ้ะ ว่าแล้วสายก็ก้มลงไปใกล้ๆยายและดูดกลืนน้ำลายของยายแมน แล้วยายแมนก็ได้จากไปอย่างสงบ <laughs> ยายจ๋า หมดเคราะห์หมดความทรมานแล้วนะจ๊ะยาย แม่ชีที่ยืนอยู่ด้านนอกบ้านของยายแม้นถอนหายใจ มันเป็นบ่วงกรรมที่ทำมาแต่ชาติปางก่อน ไม่มีใครแก้ไขบ่วงกรรมนี้ได้ นอกจากทำบุญกุศลให้มาก เพื่อบรรเทาเท่านั้น แม่ชีได้เดินตามเสียงร้องไห้ของสายเข้าไปในบ้าน หยุดร้องไห้เถิดสาย สิ่งที่หนูจะต้องจัดการตอนนี้คือเรื่องศพของยายแม้น และตามแม่ชีไปภาวนาสร้างกุศล เพื่อไม่ให้ผลกรรมที่ทำมามันหนักไปมากกว่านี้ แม่ชี หนูคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงดี หนูกินน้ำลายของยายไปแล้ว เอาเถอะ มันเป็นบ่วงกรรม ไม่มีอะไรที่สามารถยับยั้งเอาไว้ได้ แล้วงานศพของยายแม้นก็จัดขึ้นอย่างเรียบง่าย มีชาวบ้านมาร่วมงานกันหลายคน เพราะแม้ยายแม้นจะไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แต่ก็ทำแต่คุณงามความดีเอาไว้มากมาย สายได้ส่งจดหมายไปหายุรนันท์ เพราะโทรศัพท์ติดต่อเขาไม่ได้ กว่าจดหมายจะไปถึง เธอก็คงจะไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้ว หญิงสาวมีสีหน้าเศร้าหมอง อยากคุยกับยุรนันท์ อยากระบายความเศร้าเสียใจ แต่พยายามโทรศัพท์หาเขาอย่างไรก็ไม่ติด ทำไมไม่ติดนะ เขาก็ให้เบอร์โทรศัพท์เราไว้นี่นา หรือว่าเขาจะหลอกเรา โธ่ ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าคุณจะใจร้ายได้ขนาดนี้ หมอยุรนันท์ หญิงสาวถอนหายใจ เศร้าหนักขึ้นไปอีก ทางด้านยุรนันท์ก็ไม่ได้ต่างกันนัก เขาพยายามติดต่อสาย แต่ก็ติดต่อไม่ได้ ทำไมโทรไม่ติดนะ แปลกจัง โทรหาใครในหมู่บ้านก็ไม่ติดสักเบอร์ หรือจะไม่มีสัญญาณ ยุรนันท์เดาว่าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ในหมู่บ้าน แต่ความจริงแล้วทุกอย่างเป็นฝีมือของเมนนี่ เธอแอบเอาโทรศัพท์ของเขามา เขียนเบอร์มั่วๆ แล้วใส่ชื่อของสาย ส่วนเบอร์จริงๆของสายเธอลบออกไปนานแล้ว กับโทรศัพท์ของสายก็เหมือนกัน เธอก็แอบทำแบบนี้ตอนสายเผลอ ฝันไปเถอะว่าจะโทรหากันได้ง่ายๆ <laughs> เอาไว้ให้นางสายเป็นกระสือเมื่อไหร่ ฉันจะปล่อยคุณไปให้เจอมัน หมอนัน แมนี่ยิ้มร้าย พอดีกับที่เห็นว่าในตู้จดหมายมีจดหมายเสียบอยู่ เธอจึงเอาออกแล้วเอาไปทำลายทิ้ง หมดปัญหาสักที อย่าคิดว่าแกจะได้เจอเขาอีก นางบ้านนอก นางกระสือ สายรอแล้วรอเล่าแต่หมอยุรนันท์ก็ขาดการติดต่อไป หายหน้าหายตาไปเลย หญิงสาวเสียใจมากตามแม่ชีไปปฏิบัติธรรมทั้งที่ใจยังห่วงอยู่ ไปกันเถอะแม่หนูชักช้าจะไม่ทันการ หนูขอรอสักชั่วโมงได้ไหมคะแม่ชี รออะไรรู้ไหมว่าวันเพ็ญเดือน12ซึ่งตรงกับวันลอยกระทงเหลืออยู่แค่10วันเท่านั้น หนูก็จะต้องกลายเป็นกระสือโดยสมบูรณ์ หญิงสาวสะดุ้งไม่คิดว่ามันจะรวดเร็วขนาดนี้ จริงหรือคะแม่ชี ใช่ สวรรค์เขาให้เวลามาแค่10วัน สำหรับสร้างบุญสร้างกุศลจากนี้ไป มันทำความดีให้มากหนักจะได้กลายเป็นเบา ค่ะแม่ชีหนูจะรีบปฏิบัติตาม ว่าแล้วสายก็ตามแม่ชีไปปฏิบัติธรรมในถ้ำเธอนุ่งขาวห่มขาวไม่กินเนื้อสัตว์ พยายามตัดยุรนันท์ออกไปจากหัวใจ ทางด้านยุรนันท์ติดต่อสายไม่ได้ก็เป็นห่วงเธอมากเขาจึงรีบร้อนมาที่บ้านของยายแมนโดยไม่ยอมบอกเมนี่ มาถึงเขาก็ตกใจมากที่ได้รู้ว่ายายแมนตายไปแล้วและสายก็หายออกไปจากบ้านอย่างไร้ร่องรอย สายไปไหนหรอครับผู้ใหญ่ ไม่รู้เหมือนกันนะ หลังงานศพยายแมน สายก็หายตัวไปเลยแต่มีคนบอกว่า บอกว่าอะไรครับ บอกว่านางสายมันหนีหน้าผู้คนไปอยู่ในป่าเพราะว่ามันเป็นกระสือ อะไรนะครับไม่จริงสายเป็นคนสายไม่ใช่กระสือ ผมก็ไม่ได้อยากเชื่ออย่างนั้นหรอก แต่คนในหมู่บ้านมันก็พูดไปแบบนั้น ถ้าเป็นจริงก็คงเสียดายแย่นะนางสายทั้งสาวทั้งสวย ยุรนันท์น่าเครียดเพราะไม่รู้จะไปตามหาสายที่ไหน โธ่สายเธอหายไปไหนเนี่ยใจคอจะไม่ยอมบอกฉันสักคำเหรอว่าเธอไปไหน จบกันไปแล้วนะคะสำหรับกระสือสายตอนที่10ค่ะเรื่องนี้ก็กำลังเข้มข้นไปเรื่อยๆแล้วนะคะ แย่แล้วล่ะว่า สายได้กินน้ำลายยายแมนเข้าไปแล้วมาลุ้นกันนะคะว่าสายจะกลายเป็นกระสือหรือเปล่าหรือถ้าจะไม่ให้สายเป็นกระสือเนี่ยควรที่จะมีเรื่องราวอะไรนะคะที่ทำให้สายเนี่ยรอดพ้นจากการเป็นกระสือน้องๆช่วยพี่ตั๊กคิดทีนะคะว่าจะให้เกิดอะไรขึ้นกับสายสายถึงจะไม่ได้เป็นกระสือค่ะคอมเมนต์เยอะๆเลยนะ